กราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกเช่นเคยครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Blox Fruits เหมือนเดิมครับ ก่อนที่จะเริ่มต้นในการฟาร์มก็คือ ไปสุ่มผลปีศาจก่อนครับ มาลุ้นกันว่ามาดูกันว่าผมจะได้ผลอะไร มาครับมาดูกัน มาครับกดไม่มีสูตรกดไปได้ผลสปริงเกลือ เก็บเข้ากล่อง ไปฟาร์มกันต่อครับ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้คือผมสามารถเปลี่ยนเกาะฟาร์มได้แล้วครับ คือผมฟาร์มตรงนี้ให้ถึงเลเวล 625 ถึงจะสามารถเปลี่ยนเกาะได้ครับ ตอนนี้คือเราไปที่เกาะใหม่กันเลยดีกว่า เดี๋ยวไปตามเข็มทิศ มา 742 เมตร ซื้อเรือถูกเลยละกัน มาครับฟาร์มกันครับ มาเดินทางไปฟาร์มกันยาวๆครับ มาครับมาถึงที่เกาะ Water 7 แล้วครับ มาฟาร์มกันต่อครับ มาไปรับ quest กันก่อนเลย มา quest ใหม่ ได้เวลารับ quest แล้วใกล้จะเลเวล 700 แล้วก็จะได้ไปที่โลก 2 สักที ตอนนี้คือต้องฟาร์มก่อนครับ ลากมอนเข้าหากัน มอนตรงนี้คือลำบากฟาร์มเหลือเกิน มาฟาร์มตีตีเอาไปซะ มาเข้าหาเลยมาเลยมาเลยเอาไปเอาไปซะ Triple Slash Triple Slash เอาไปซะ โอเคไปซะ มา2ตัวสุดท้ายครับ มาฟาร์มเรื่อยๆครับ ฟาร์มกันต่อยาวๆครับ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้คือผมสามารถรับ quest ใหม่ได้แล้วครับ มาฝั่งนี้เลย quest เลเวล 650 อยู่ไกลมากโคตรไกล มอนอยู่ไกลเกิน มามอนตรงนี้มีฮาคิด้วย ลากเข้าหากันฟาร์มยาวๆครับ มาครับตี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  triple slash triple slash มาครับมาเข้ามาเอาไปซะ ยาวๆครับ มาเอาไปกินซะ triple slash เข้ามา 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 เอาไปกิน เอาไปกิน โคตรเท่ skill ดาบของแชง skill ดาบเซเบอร์โคตรเท่ มาตัวสุดท้ายแล้วครับ ปิดฉากโดยท่า ปิดฉากท่า Triple Slash มาฟาร์มกันยาวๆครับ โอเคมาครับท่านผู้ชมตอนนี้คือผมสามารถรับ quest ตีบอสแฟรงกี้ได้แล้วครับ มาตีกันเลยครับ คลิปนี้คือใช้เวลาอัด 2 วันครับ กว่าจะได้ลงก็เป็นวันที่ 2 อาจจะใช้เวลานานหน่อย พอดีผมขี้เกียจฟาร์มครับ มันปวดหลัง มาครับฟาร์มไปเรื่อยๆเอาไปกินซะบอสแฟรงกี้ มาแฟรงกี้ มา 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 เอาไปซะ เอาไปซะ หลบได้มีทางที่สังเกต Triple Slash Triple Slash เอา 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 ระเบิดมา มา มา ไม่กลัวครับ โซ่เอาเดี๋ยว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 เกือบตาย ฟาร์มกันยาวๆครับ มาครับท่านผู้ชมตอนนี้คือผมเลเวล 700 แล้วก็คือไปโลก 2 ได้แล้วครับ ไปที่คุก Impel Down กันเลยดีกว่าครับ เพื่อที่จะไปรับ quest ไปโลก 2 ครับ มาไปที่คุก Impel Down กันดีกว่า ซื้อเรือก่อน อยู่ใกล้นี่เลย อยู่ใกล้ๆนี่เลย คุก Impel Down อยู่ตรงนี้เลย มาเดินทางไปที่คุก Impel Down กันดีกว่าครับ เพื่อมาคุยกับคุณนี้เลยครับ มาคุยกับเขา เขาจะให้กุญแจกับเรา ไปที่เกาะน้ำแข็งต่อครับ มามุ่งหน้าสู่เกาะหิมะกันต่อ มาครับ มาถึงแล้วครับ มาเอากุญแจมาเปิดตรงนี้เลย เดี๋ยวขอเก็บกล่องแป๊บ เปิดแล้วก็ตีกับลูกซัน มาครับ ตีตีตี easy ครับ โอเค ตีให้ตายเลย โอเคครับ ตียาวๆครับผม โอเค quest ปลดล็อกแล้วครับ ไปที่คุกอิมเพลดาวอีกรอบครับ มาคุยกับคนนี้ต่อเลยครับ เขาจะให้เราไปที่เกาะกลาง มาครับ วาร์ปไปที่เกาะลิงกันเลยดีกว่า โอเคครับ ไปที่เกาะกลางกันเลย โอเค มาถึงแล้วครับ มาถึงที่เป้าหมายของเราแล้ว ในที่สุดก็ไปโลก2ได้แล้ว ฟาร์มมาตั้งนาน มาครับ นะ อยู่ไหนกันนะ น่าจะฝั่งนี้นะ ไม่ใช่อีกฝั่งหนึ่งครับ โอเคครับ มุ่งหน้าสู่โลก2 ไปกันเลยดีกว่า let's go มาถึงแล้วครับ โลก2 โอเคครับ คือเรามาถึงที่โลก2แล้วครับ EP นี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ท่านผู้ชมเอาไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับ